สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับร้านเจ๊หนึ่งเช่นเคยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ยังไม่รู้ร้านเจ๊หนึ่งตั้งอยู่ที่ไหนนะครับร้านเจ๊หนึ่งอยู่จังหวัดประจวบอำเภอเมืองนะครับหรือว่าจะ search ใน Google Map ก็ได้นะครับร้านยำประจวบเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากครับ ก่อนจะมาดูเจ๊หนึ่งยำนะครับเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันก่อนเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะ สวัสดีเจ๊หนึ่ง
สวัสดีค่ะ
นี่นะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นวันศุกร์ถนนคนเดินประจวบนะครับ นี่นะครับ สำหรับราคานะครับก็ตามนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันนะครับ วัตถุดิบก็เช่นเคยนะครับก็มีปูม้าสุกปูม้าสดนะครับแล้วก็กุ้งสด ไข่ปลานะครับ ไข่ปูนะครับ ไข่แมงดาจ้ะ แล้วที่ขาดไม่ได้เลยหมึกไข่นะครับ กั้งสุก กุ้งสุกนะครับแล้วก็หอยแครง หม้อเทียมไม่ใส่คือแซลมอนนะใช่หนึ่งเนาะ
ใช่ครับ เปิดเมนูด้วยกับราบสามไข่แซลมอนจ้า
จะมืดหน่อยเจ๊หนึ่ง
จ้าใส่ผลไม้รวมนะคะ
น่าจะฝนตกนะ
ครึ้มๆตกตลอดเลย พายุเข้า
มีคนถามว่ารังสิตไปอีกเมื่อไหร่
ไม่รู้จ้ะมีปีนี้ไม่ไปแล้วจ้ะ อันนี้จะเป็นลาบสามไข่บวกแซลมอนนะครับบวกผลไม้รวม มาดูหน้าตากันว่าน่ากินแบบไหนดี
เห็นแล้วก็หิวไปหมดเลยช่วงนี้ อะไรจ๋า เป็นไรวะนี่หิวไปหมดอยากกินไปหมดเลย
อันนี้ดูการบ้านมาแล้วใช่ไหม ว่าต้องเป็นแบบนี้
เลยไปซื้อที่ฟิวเจอร์ไง
อ๋อ
เยอะ
ยำยกร้าน ปึ๊บเรียบร้อยค่ะกับเมนูสามไข่แซลมอนนะคะเป็นลาบนะคะอันนี้ผลไม้รวมจ้า ฉ่ำๆเลยเรียบร้อยจ้ะ เมนูต่อไปจ้า
หนึ่งสอง
ปลาร้าอันนี้แซ่บ
อ๋อไม่เป็นซื้อฟิวเจอร์มาแล้ว
ใช่ ไปจัดมาสองกล่องจุก
จบ คิดเงินจบใช่ไหมหรือ
ๆจุกหมดทุกอย่างเพราะว่าเพิ่มไข่
อ๋อจบทุกอย่าง
เพิ่มช็อต
ปูไข่ปลาแล้วก็ไข่
ไข่ปู
อ๋อโอ้โห
แมงดา
นี่ก็จะเป็นผลไม้รวมเหมือนกันนะคะ
ฟิวเจอร์
วันนี้มาฝนตกด้วยเนาะ
จะกลับกรุงเทพพอดีก็เลยมาแวะ
อืม
แต่กลับกรุงเทพต้องแวะหน่อยใช่ไหม
ใช่ค่ะตั้งใจมาแวะ
พี่รู้ไหมว่าเขามีถนนคนเดินที่เนี่ยครับ
นะ
เคยมาเที่ยวถนนคนเดินที่นี่ไหม
เคยมาแต่ตอนนั้นยังไม่ได้มาตรงนี้
อ๋อ
อันนี้ดูในเพจมา
แต่ว่าที่จอดรถหายจอดยากหน่อย เมื่อวานก็ออกจากผลไม้รวมมาแค่นั้น
ใช่เมื่อวานผลไม้รวมก็เยอะ
มัมเมอรี่ใกล้จะออกแล้วนะที่บ้าน
มันออกแล้วใกล้แก่แล้ว
<laughs> ประกันโทรมาอีกแล้ว เครื่อง02เนี่ย โห นี่ก็สองกระปุกจุกๆเลยใช่ไหม
ใช่จ้ะ ฉ่ำๆไปเลย กับเมนู3ไข่บวกไข่แดงนะคะบวกแซลมอนจ้า
อันนี้ไม่ได้ทำการบ้านนะเขาสั่งไปครั้งที่สองเนาะ
อยากกินเนี่ยอยากกินอะไรเราก็ใส่อันนั้นใช่ไหมโอเค ค่ะเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า กลับเลยไหมคะหรือค้างก่อน กลับเลยโอ้โหอึดนะเนี่ยคนขับอะอึด <laughs> คนนั่งด้วยหลับอย่างเดียวใช่ไหม
เมนูต่อไปนะ
กับสี่ไข่แซ่บๆปลาร้า
สำหรับออนไลน์นะครับก็ทักเข้ามากันได้นะครับไม่ว่าจะอยู่เหนือออกตกนะครับส่งหมดนะครับบนเกาะเราก็ส่งนะครับ แต่ต้องบอกลูกค้าว่าค่าส่งอาจจะแพงนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นรถควบคุมความเย็นนะครับ ก็ลอง ทักมาคุยก่อนได้นะครับ
ก็เลยว่าเอาอะไรดี
สำหรับส่งก็ถ้าชุดเล็กก็ได้ประมาณ5ชุดนะเจ๊หนึ่ง
4 ถึง 5 ชุด
4 ถึง 5ชุดนะครับ
ถ้าใหญ่เกินอย่างยกร้านใส่ชุดก็ แน่นเหมือนกันนะคะใส่กล่องใหญ่
ถ้าเราอยากประหยัดค่าจัดส่งก็หารกับเพื่อนได้นะครับ
สี่ไข่ น้ำลายแตกฟองแล้วใช่ไหม
เป็นรถควบคุมความเย็นนะครับ
ได้กลิ่นปลาร้าไม่ได้เลย จ้ากับเมนูสี่ไข่อีกแล้วเมื่อกี้สามไข่นะอันนี้เพิ่มไข่ละสี่ไข่ฉ่ำๆเลยจ้า เรียบร้อยจ้า แซ่บแซลมอนพิเศษนะจ๊ะผักรวมจ้า จะดูเมนูหน่อย120
มีคนถามว่าใช้พริกอะไรนะครับพริกป่นปั่นละเอียด
พริกจินดาอบแห้งแล้วก็มาปั่นละเอียดนะคะเป็นพริกจินดานะคะจินดาแท้ด้วยมันจะเผ็ดมาก
อยากจะทำแบบเจ๊หนึ่งก็ เบาไฟนะไฟกลางนะเจ๊หนึ่ง
อ่อนๆนะ
อบประมาณ 30 นาทีนะครับ ถ้าไฟแรงพริกก็จะดำนะครับไม่สวย
แซลมอน น่ากินเหมือนวันนั้นอยู่
มีสิคะ กินอะไรล่ะคะวันนี้ มีพิเศษนะคะพิเศษแซลมอน หนึ่งช็อตแล้ว
สองกล่อง
มาคนเดียวเหรอ จ้าหนึ่งช็อตจ้าเรียบร้อยค่ะ จดค่ะ
หัว จ้ะเรียบร้อย
เรียบร้อยจ้าเมนูต่อไปจ้า ยำอะไรอ่ะ เมนูต่อไปจะกุ้งหมึกไข่แล้วก็ไข่แมงดาจ้ะ
หนึ่ง ผมก็จะเรียนเข้าใจ
ใจใหญ่ จ้าเรียบร้อยค่ะกับเมนูหมึกไข่กุ้งสุกไข่แมงดาจ้าผักรวมจ้า
จ้า
ฉ่ำๆเลยเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้ะ
เมนูต่อไปนะครับเจ๊หนึ่ง
กับหมูยอกุ้งสดแซลมอนจ้ะผลไม้รวมนะคะปลาร้าเผ็ดกลาง
กินนี่หนึ่งชุดแล้วกลับบ้านหนึ่งชุด
ใช่
นะครับผม
<laughs> ไหนๆก็มาแล้วนะไอ้คุ้มใช่ไหม
ถึงแช่ไว้มันก็สดอยู่
มันอร่อยใช่ไหม
อ๋อเคยทานแล้วเหรอครับ
เคยทานแล้ว แต่แฟนเขาแฟน
แช่มันไม่เซ็งไงมันไม่เหมือนพริกสด
ใช่มันไม่เซ็ง
ถ้าเป็นพริกสดมันจะขมแต่นี่มันไม่ใช่พริกสดมันเราใช้พริกแห้งไงมันก็รสชาติยังคงเดิมเนาะ
ใช่ แฟนเขาชอบกิน
แฟนชอบกิน
แต่กว่าไปกรุงเทพทีนึงกว่าจะได้กิน
อ๋อ
<laughs>
อยู่ชุมพรไงคะ
อ๋อกว่าจะได้มานะ อันนี้ตั้งใจมาเลยใช่ไหม
ใช่
<laughs> ฝนจะตกก็ไม่กลัวนะยังไงเจ๊ขายแน่ใช่ไหมคิดว่าเจ๊ขายแน่ใช่ไหม
ทำของแล้วไม่ขายไม่ได้นะ
<laughs> นี่ผลไม้รวมฉ่ำๆ
ตกฝนตกไงก็ขายได้อยู่แล้วขายได้มากได้น้อยซะ
สู้กันไป
สู้กันไป
ชุมพรตกไหมคะช่วงเนี้ย มันตกแซงแซะนะแต่เขาบอกว่าอาทิตย์ที่แล้วตกหนักมากอะตกเป็น10 วัน
ตกหยุดตกหยุด
มันเป็นพายุอะนะ
ขออีกทีพันอะไรองุ่นสิงแดงนะ
ทับทิมกรอบค่ะ ทับทิมแดงทับทิมกรอบ เรียกเองก็งงเองถามเขาเขาก็บอกทับทิมเราก็บอกทับทิมไม่มีไม่ได้เอา นี่จ้ะฉ่ำๆเลยผลไม้รวม นี่หมูยอเด้งๆ ตบท้ายด้วยแซลมอน จ้าฉ่ำๆกันไปเลย เรียบร้อยค่ะม่อนหมูยอกุ้งสดผลไม้รวมจ้า จ้า
ขอหน่อยนะ
จ้า ฉ่ำๆเลยจ้ะ
ไปยั่วยั่ว
ยั่วๆเป็นออเดอร์จัดส่งได้นะคะลูกค้าสามารถมองและดูเอาไปจัดสั่งเองเป็นเมนูของตัวเองก็ได้นะคะนอกเหนือจากเมนูที่เราให้ไป
ไปจ้ะ
จ้าเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า เมนูต่อไปจ้ากับเมนูหมึกไข่ไข่แมงดาไข่ปลาจ้า ผักรวม สตาร์ทด้วยไข่แรกเลยนะอันนี้เป็นลูกค้าเลือกไข่เองนะคะไม่ใช่3ไข่มาตรฐานร้านนะก็จะเป็นหมึกไข่ไข่ปลาแล้วก็ไข่แมงดาจ้ะ หรืออาจจะใส่ไข่แดงเค็มแล้วแต่ลูกค้าสามารถรีมิกไข่กันได้เองนะคะ เราอยากกินอะไรเราก็ใส่อันนั้น นี่จะเป็นผักรวม จะเรียบร้อยค่ะกับเมนูไข่ปลาไข่หมึกเอ้ยหมึกไข่ค่ะแล้วก็ไข่แมงดาจ้า
พี่จะถ่ายใกล้ๆก็ได้นะ
จ้าเรียบร้อย
นี่ให้พี่เยอะหน่อยให้พี่หน่อย
เรียบร้อยค่ะ
นี่
ฉ่ำๆเลยค่ะ จ้า
ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
ขอบคุณค่ะ จ้าเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า
อันนี้เขาเลือกไข่เองใช่ไหมเจ๊หนึ่ง
เลือกไข่เองค่ะ3ไข่นะจะเป็นหมึกไข่ไข่แมงดาแล้วก็ไข่ปลาค่ะ
จ้า
จ้าเรียบร้อยจ้าเมนูต่อไปจ้า450 บาทจ้าลูกค้าราคาตามมาตรฐานเลยค่ะได้อีกชุดหนึ่ง
วันนี้เป็นวันแรกที่ไม่ต้องรอคิว
ใช่ไม่ต้องรอรอแหละแต่รอทำไง <laughs> แต่ไม่ต้องรอนาน เมนูหมึกไข่กุ้งสุกนะคะเมนูนี้ ไข่แน่นมาก รักตะลวง
พี่จ๋า
ข้าวยาง450
ขอบคุณนะครับ
เรียบร้อยอันนี้ฉ่ำๆผักรวมนะคะ
ผักรวมมีมะม่วงข้าวโพดไหลบัวนะครับสำหรับผักรวมนะ
250 บาทค่ะคนสวย
ยกร้านเผ็ดน้อย พี่สองเมตรที่อะไรครับวินพี่กด ผมโทรมาหาเจ๊สองรอบ เมื่อกี้ผมก็โทรมาก่อน4 โมง
เอายกร้านเหรอหมึกใหญ่เหรอเอาใหญ่ไหมเอาใหญ่เท่าแขน
ใช่
สรุป <laughs>
น้ำลายแตกเหรอ เผ็ดน้อยนะ
จ้าเรียบร้อยค่ะกับเมนูหมึกไข่กุ้งสุกนะคะฉ่ำๆไปเลย จ้า
จ้า
พี่อ๋อพี่คนนี้เขามือ
จ้า
FC ถ่าย
จ้าเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า
ครับ
250แกนเลย
เดี๋ยวเรามาปิดกับเมนูนี้กันนะเจ๊หนึ่ง
3ไข่นะคะไข่ป้าไข่ปูไข่แมงดาจ้ะ อันนี้เล็กนะแม่นะ <laughs> มีใหญ่กว่านี้อีกนะ มีใหญ่กว่านี้อีกนะยกร้าน จ้า นี่ซอฟๆให้ยืนคิดก่อน
บอกน้องก็ได้นะครับให้น้องจดให้ก็ได้นะ
ให้ยืนคิดก่อนจะได้เยอะๆ
สามไข่ มาตรฐานร้านนะเจ๊หนึ่ง
จ้ะ3ไข่มาตรฐานร้าน จริงๆอ่ะเขาอยากกินแค่ไข่แมงดาไงแต่อันนี้อยากกินอีก2ไข่ไง <laughs> ออกเหมือนกันนะออก200 <laughs> เรียบร้อย
ครับเดี๋ยวเรามาปิดกับเมนูนี้พร้อมกันเลยนะ พอมาอยู่กับเจ๊หนึ่งเนี่ยเราก็พูดเสียงดังเลย
<laughs>
เจ๊หนึ่งฝากปิดด้วยนะ
จ้านี่เลย3ไข่นัวๆ
น้อยไขมันขึ้นตาเลยนะเจ๊หนึ่งนะ
<laughs> คอเลสเตอรอล
<laughs> คอเลสเตอรอล
จ้าแล้วก็มาปิดด้วยกับเมนูนี้นะฝากไว้สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะอยู่ใกล้ไกลสามารถสั่งออนไลน์ได้นะคะสามารถทักเข้ามาได้เลย
โหดูเลย ครับ
ตอนนี้เราเปิดรอบของเดือนตุลาแล้วนะคะจ้าสำหรับวันนี้คลิปนี้บ๊ายบายฝากกับเมนูนี้เลยจ้ะ3ไข่จ้ายั่วๆจ้าบ๊ายบายค่ะ <laughs>